วิธีเช็คว่าเรากำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆหรือยังให้ลองทำแบบนี้ดูนะคะนั่นคือการที่เราบอกตัวเองว่าเรามีข้อดีอะไรบ้างต่อเนื่องพูดทันทีเลยค่ะ17อย่างเช่นฉันมีดวงตาที่แสนสวยงามฉันมีสมองสุดอัจฉริยะที่สุดฉันมีปากวาจาประกาศสิทธิ์ฉันมีรอยยิ้มตาตึงใจคนทั้งโลกฉันเป็นคนรักการเรียนรู้และพัฒนาได้ฉันเป็นคนยิ้มง่ายและมีความสุขฉันเป็นคนบวกค่ะทะยานฟ้าฉันนำพาสิ่งดีมาง่ายๆตลอดเวลาฉันมีกัลยาณมิตรด้านดีมากมายฉันเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมฉันมักจะยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลาฉันเป็นที่รักของคนทั้งโลกไม่ว่าฉันทำอะไรก็แล้วแต่ฉันได้รับการสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา ลองเช็คตัวเองสิคะว่าเราสามารถพูดต่อเนื่องแบบนี้ได้เกิน17อย่างหรือ17อย่างหรือเปล่าถ้าเราสามารถพูดทันทีโดยที่เราไม่คิดนั่นหมายความว่าสมองของคุณกำลังทำการนะคะสั่งการดึงดูดสิ่งดีมาให้กับคุณเพราะมันถูกบรรจุอยู่ในพจนานุกรมความเชื่อของคุณเรียบร้อยแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ